ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามและการตอบรับที่ดี ที่รับฟังรับชมการดูดวงจากธรรมบารมี การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวม ไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย หากผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ และจะปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดูดวงจะเป็นประโยชน์ และช่วยทำนายทายทักให้ทุกท่านป้องกันเหตุไม่ดีที่จะเกิดขึ้น หาทางออกที่ดีได้ หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนอนาคตไปในทางที่ดี ทั้งนี้แอดมินก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม หวังผลปรารถนาสิ่งใดเป็นสิ่งที่ดีงาม ขอให้สำเร็จสมหวังทุกประการครับ
ราศีพฤษภนะครับ ราศีพฤษภของคนที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนนะครับ เราจะมาดูว่า ในเดือนสิงหาคมปี สองห้าหกสี่ เนี่ยนะครับ ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะ การงานของท่าน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นยังไงบ้าง และ โรคภัยไข้เจ็บของท่านในเดือนนี้สุขภาพเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับแอดมินก็ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ตรงนี้นะครับ กำหนดจิต เป็นเวลา สามสิบ วินาทีเหมือนเดิมนะครับ และแอดมินจะทำการหยิบไพ่ขึ้นมาครับ
เนื่องจากทางเราธรรมBaramee นะครับ แจกฟรีพระผงจักรพรรดิ ลูกแก้วจักรพรรดิ บทสวดมนต์ และมีอีบุ๊ก เก้า พระคาถาศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน หากท่านใดสนใจให้ inbox มาที่เพจธรรมBaramee ลิงก์เพจและลิ้งค์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
เรามาดูนะครับว่าสำหรับ ไพ่ใบแรกเนี่ยที่กำลังจะเปิดเนี่ยนะครับของชาวราศีพฤษภประจำเดือนสิงหาคมปี สองห้าหกสี่ นี้นะครับ ก็แอดมินก็ขออวยพรให้ว่าให้ไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะครับ เพื่อว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยชาวราศีพฤษภที่กำลังรับฟังอยู่หรือหลายๆท่านนะครับจะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆนี้จะได้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินแล้วก็เรื่องความรักเรื่องส่วนตัวทุกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแอดมินอวยพรนะ ไพ่ใบแรกไพ่ให้ได้คือขอให้ไพ่เป็นไพ่ความหมายที่ดีนะ ไพ่ใบแรกนะครับของชาวราศีพฤษภมันเกี่ยวกับบอกเรื่องการเงินเลยนะ เรื่องของ ไพ่ Five of Pentacles หรือว่าไพ่ห้าเหรียญนะครับนะ ไพ่ห้าเหรียญ ชาวราศีพฤษภแอดมินขอบอกก่อนนะครับว่าไพ่ห้าเหรียญเดือนนี้เฉพาะแอดมินขอพูดเรื่องการเงินก่อนแล้วกันนะเรื่องเกี่ยวกับการใช้จ่ายเงินในเดือนนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้เดือนนี้นะของชาวราศีพฤษภเนี่ย ก็พยายามที่ว่าจะ อืมใช้คำว่าประหยัดมัธยัสถ์นิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะไพ่ห้าเหรียญรู้สึกว่าการเงินของท่านอ่ะ เอ่อในเดือนนี้ของชาวราศีราศีพฤษภเนี่ยไม่ค่อยเอ่อมีความไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นะ เอ่อค่าใช้จ่ายเยอะ ความภาระในเดือนสิงหาคมเนี้ยมันจะมีภาระที่ต้องใช้จ่ายมากนะครับอาจจะถึงขั้นที่ว่าฟุ่มเฟือยด้วย ส่วนใหญ่เนี่ยที่มันจะหมดหมดไปนะเฉพาะเรื่องนะมันจะเป็นเรื่องของเรื่องส่วนตัวทั้งนั้นเลยนะ มีเรื่องอยากได้นู่นได้นี่บ้างบางทีเรา ใช้จ่ายเงินใช้จ่ายเงินจนมือเติบไปอะครับบางทีเนี่ยมันเดือนเดือนสิงหาคมนี้เป็นเป็นเรื่องไงนะเรื่องเงินพยายามระมัดระวังแล้วก็แอดมินเตือนเรื่องหนึ่งนะระวังจะเป็นหนี้บัตรเครดิตนะครับของชาวราศีพฤษภเดือนนี้นะเนี่ยไพ่ห้าไพ่ห้าเหรียญบอกมาเนี่ยเดือนนี้การเงินในเดือนนี้มันไม่ค่อยมีความคล่องเท่าไหร่อ่ะเหมือนได้มาใช้ไปได้มาจ่ายจ่ายไปนะอาจจะเป็นเพราะว่า หนึ่งเราใช้เงินมือเติบส่วนตัวหรืออีก อีกจำพวกหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของ ภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลไม่ว่าจะเป็นภาระหน้าที่ของอ่าคุณคุณคุณพ่อต้องดูแลลูกๆนะครับดูแลภรรยาหรือ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ก็แล้วแต่แต่เดือนนี้มันจะมีปัญหาเรื่องเงินเข้ามานะครับ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องหนึ่งไพ่ห้าเหรียญเนี่ยนะครับในเดือนนี้สิงหาคมนะ เรื่องการค้ำประกันกู้ยืมนะครับหรือว่าการเซ็นสัญญาไปค้ำประกันไปอะไรเอกสารให้ใครอ่ะก็พยายามให้เว้นนะแอดมินเคยเตือนถ้าจำผิดเดือนกรกฎาได้เตือนไปไหมคุณคุณนะที่แอดมินดูไปนะเดือนนี้ก็เหมือนกันนะ เรื่องการเซ็นกู้เซ็นค้ำอะไรอย่าเด็ดขาดแล้วก็เรื่องการให้ยืมเงินนะครับแอดมินเตือนชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะ ถ้ามีใครมาขอหยิบขอยืมเงินนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับหาถ้อยคำในการปฏิเสธที่นุ่มนวลนะนะจริงๆแต่ถ้าบางคนที่ว่ามายืมแล้วไม่เคยจ่ายยืมแล้วไม่เคยใช้หรือถ้ากว่าจะใช้ต้องทวง ปากเปรตปากแฉะนี่ท่านก็ตัดตัดไปเลยนะเพราะว่ามันจะมีปัญหาเข้ามา แล้วครับเรื่องเงินในเดือนนี้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายให้มากๆแล้วก็อย่าไปเซ็นอย่าไปเรื่องของ เอ่อไปเซ็นกู้เซ็นค้ำอะไรให้ใครเขานะค้ำประกันเนี่ยอย่าทำเด็ดขาดในเดือนนี้นะครับแอดมินเตือนนะ เดือนนี้การเงินของท่านมันไม่รู้สึกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับของชาวราศีพฤษภนะ โอเค เรื่องงานนี่ยังไม่ต้องพูดถึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูใบที่สองต่อนะมันจะมาว่าไปเรื่องงานเป็นยังไงบ้างใบที่สอง ตัวท่านเนี่ยนะครับ The Pi The Justice เขาเรียกว่าเป็นเทพีแห่งความยุติธรรมเป็นเทพผู้เที่ยงธรรมนะครับ ตัวท่านชาวราศีพฤษภเนี่ยโดยพื้นฐานอยู่แล้วหลายๆคนนะที่แอดมินได้เคยสัมผัสหรือว่าได้เคยจับไพ่ดูดวงมาหลายๆคนเลยที่แอดมินจดสถิติเอาไว้เนี่ย ชาวราศีพฤษภจะเป็นคนอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีจิตใจอกอ้อมอารีนะพูดแบบใช้คำพูดนี้กันอะไรก็ใช้คำว่าเป็นคนขี้สงสารคนดีกว่าขอใช้คำนี้นะ ใครมาขอหยิบขอยืมอะไรก็มักจะช่วยเหลือ ใครมาขอยืมเงินก็มักจะให้นะบางทีเรามีร้อยเราแม่งให้ร้อยไปเลยอ่ะจริงๆมันเป็นจริงๆเรื่องจริงนะเนี่ยไพ่ใน Justice ขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนขี้สงสาร เป็นคนขี้เห็นใจคนบางคนเนี่ย เขาจะเอาจุดอ่อนของคุณตรงนี้นะมาเป็นเครื่องหลอกใช้คุณได้คุณต้องดูให้ดีนะครับอย่าเป็นคนที่ไม่ทันคนนะตัวคุณเป็นคนที่โอเคเป็นคนที่ว่าคิดดีพูดดีทำดีชอบช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยโอเค แอดมินตัวแอดมินเนี่ยขอโมทนาสาธุด้วยเลยนะแต่เรื่องบางเรื่องเนี่ย เออคุณก็ต้องเป็นคนหัดทันคนด้วยรู้ว่าใครเข้ามาหาเราเนี่ยว่าเขาหวังดีหรือหวังไม่ดีกับเรานะมันมีเข้ามาจริงๆเนี่ยเนี่ยให้นับระวังเรื่องการใช้ใช้จ่ายเงินและการหยิบยืมเงินมามันจะมีเรื่องนี้เข้ามาเลยนะ เออให้เราว่าเฮ้ยเดี๋ยว คุณเดี๋ยวช่วยไปเซ็นให้เราหน่อยได้ไหมเนี่ยเราเรามีปัญหาจริงๆเนี่ยเราต้องการคนช่วยกู้ค้ำประกันตรงนี้ให้หรือแม้กระทั่ง ไปเซ็นรับรองเช่นว่าใครจะไปสมัครงานที่ไหนเนี่ยบางที่มันมีเช่นว่า ต้องการหาผู้ค้ำประกันว่ารับรองความประพฤติของเราตรงนี้ก็อย่าเด็ดขาดนะครับในเดือนในเดือนเดือนสิงหาคมนี้นะมันไม่ถูกต้องนะมันบ่งบอกเป็นความเป็นตัวของตัวคุณแล้วมันปัญหาต่างๆมันจะเข้ามาความเดือดร้อนมันจะเข้ามาหาได้ทั้งที่คุณไม่ได้ก่อแต่เป็นคนเข้าไปยื่นมือไปช่วยเหลือไปค้ำประกันในตรงนี้นะ เนี่ยดูด้วยเนี่ย Justice เป็นคนที่มีความยุติธรรมมากในเดือนนี้ แม้กระทั่งเรื่องงานของคุณเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบเอ่อชาวราศีพฤษภส่วนใหญ่นะแอดกันพูดว่าส่วนใหญ่ก่อนแต่ก็ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเหตุมีผลตรงไปตรงมายอมหักไม่ยอมงอถูกคือถูก ผิดเป็นผิดบางทีเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดปัญหามีปากมีเสียงกับหัวหน้างานก็มีหรือมีปากมีเสียงกับผู้ใต้บังคับบัญชานะครับหรือบริวารก็มีเหมือนกันทำให้เกิดความไม่พอใจในตัวของคุณเยอะนะตรงนี้ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงไอการที่คุณเป็นคนตรงเป็นคนที่ซื่อสัตย์อะไรเงี้ยผมผมก็ผมก็ว่าโมทนาสาธุเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็พยายามดูสิ่งแวดล้อมด้วยว่าบางสิ่งบางอย่างมันจะนำปัญหามาสู่เราหรือไม่นะครับนะแอดมินเตือน เรื่องงานในเดือนนี้ก็ยังถือว่ายังไปได้ดีนะยังไม่มีปัญหาอะไรมากแต่ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายนิดนึงรู้สึกว่าเดือนนี้ชักหน้าไม่ถึงหลังจริงๆนะของชาวราศีพฤษภนะเดือนนี้จริงๆเรื่องเงินนี้การชักหน้าไม่ถึงหลัง บางทีแม่บ้านก็บ่นๆก็มีนะครับ มาเรามาต่อกันใบที่สามเลย ใบที่สามไพ่ของชาวราศีพฤษภ The Fool ฮะไพ่ของแอดมินจะพูดเสมอว่าเนี่ยเป็นไพ่ของหนุ่มเจ้าสำราญหญิงหรือสาวเจ้าสำราญก็ได้นะ ไพ่แห่งไพ่แห่งอิสระเสรีภาพ ตัวของคุณนะครับชาวราศีพฤษภเนี่ยในเดือนนี้คอน The Fool เนี่ยถ้าเป็นความหมายเขาเรียกไพ่ของเอ่อคนไม่ฉลาดแล้วกันนะคนประมาท ไม่ไม่ไม่ขอเรียกว่าโง่แล้วกันใช้คำว่าคนชอบประมาท คนเป็นคุณจะเป็นคนที่ว่า เออลึกๆแล้วเนี่ยตัวคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงนะ บางทีใครใช้ทำนู่นทำนี่ทำอะไรคุณจะไม่ค่อยทำตามหรอกเออถ้าเอาง่ายว่า ถ้าถ้าเราถ้าผมอยากทำผมทำผมเองอะนะเอาว่าถ้าถ้าไม่อยากทำก็ไม่ทำอะเป็นคนอย่างเงี้ยนะแต่ผลดีของไพ่ใบนี้ก็เรียกว่าคล้ายๆมันจะมีส่วนของใกล้ๆเคียงกับไพ่ The Magician อย่างหนึ่งคือว่า คุณจะเป็นคนที่ว่ามีการ พัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีอ่ะ เขาเรียกว่าเป็นไพ่ของหนึ่งเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงสองเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าคล้ายๆเรามีเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สามารถรังสรรค์สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆขึ้นมาได้ถ้าเป็นไพ่ใบนี้ขึ้นได้นะส่วนใหญ่ที่จะเหมาะก็เป็นพวกพวกศิลปินพวกนักร้องนักแสดงพวกดาราพวกนี้จะเหมาะกับไพ่ใบนี้นะเป็นคนที่ทำอะไรจะมีอารมณ์ติดๆอยู่ในตัวเป็นอารมณ์ศิลปินน่ะแล้วก็จะสามารถรังสรรค์ผลงานให้ เอ่อมันประสบความสำเร็จขึ้นมาได้นะได้ได้ด้วยตัวคุณเองด้วยความวิริยะความเพียรแต่บทแล้วว่าส่วนตัวคุณเนี่ยถ้าคุณจะไม่เอาอะไรคุณก็จะไม่เอาอะไรเลยเหมือนกันบทจะทิ้งก็คือทิ้งไม่สนใจนะไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับแต่เรื่องงานเรื่องอะไรในเดือนนี้ของคุณนะครับมีเกณฑ์ที่ว่า มันไปได้เรื่อยๆนะไม่ยังเดือนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรแต่แค่ว่าปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นก็จะอาจจะเกิดจากคนรอบข้างที่ไม่เข้าใจนะมีปากมีเสียงทะเลาะกันนะทะเลาะเบาะแว้งพูดจาไม่เข้าหูกันนะครับหรือว่าคุยกันไม่รู้เรื่องในเดือนนี้ระมัดระวังเรื่องการมีปากมีเสียงนิดนึงนะแล้วก็เรื่องของเรื่องของเงิน เดือนนี้แอดมินดูเปิดมาสามใบเนี่ยหลักๆก็จะเป็นเรื่องเงินนะครับแล้วก็เรื่องของ อ่าคนรอบข้างที่จะไม่เข้าใจกันเรื่องงานแอดมินดูสามใบก็ยังถือว่างานยังผ่านอยู่นะแต่ก็ไม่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 ถึงกับว่าดีมากกันในเดือนสิงหาคมปีหกสี่นี้นะครับนะเรามาดูกันต่อใบที่สี่เลย ความรักยังไม่ค่อยมีอะไรออกมานะสามใบเอาใบที่สี่ก่อนแล้วกันใบที่สี่ไพ่ให้ท่านได้คือ The Knight of Cup อัศวินอัศวินถือถ้วยไพ่อัศวินนะครับถือถ้วย The Knight of Cup ไพ่ใบนี้ บ่งบอกว่าในเรื่องงานในเดือนนี้ของท่านนะครับก็จะค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป มีความกระตือรือร้นนะ มีมีความกระตือรือร้นอยู่ในเกณฑ์ที่เอ่อที่ที่ที่ว่าไม่มากก็อยู่ได้ว่าพอดีพอดีนะครับ มีงานมาให้รับผิดชอบการงานก็จะผ่านไปได้ในเดือนนี้นะ แบบว่าปัญหาต่างๆก็ มีมาเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆแก้ไปเปาะๆไปปัญหาจะเกิดกับคนรอบข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือผู้ใต้บังคับบัญชาก็ดีมีความไม่เข้าใจกันนะครับพอไพ่ถ้วยอย่างนอกจากเรื่องงานเนี่ยมันมันมันบ่งบอกถึงเรื่องของความรู้สึกนะครับของคนรอบข้างไพ่ความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกไพ่ถ้วยเนี่ยอัศวินถือถือถืออัศวินถือถ้วยมันก็จะบ่งบอกความรู้สึกว่า ยังไม่ยังยังยังไม่เข้ารูปเข้ารอยนะครับมีเรื่องมีปากมีเสียงมีการหลอกของและแห่งกันแต่เรื่องงานมันยังผ่านไปอยู่นะไม่มีปัญหาอะไรเรื่องเรื่องงานเดือนนี้แอดมินมองให้เลยแอดมินให้เวลา หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันมันอาจจะไม่ได้สูงมากแต่เรื่องงานเดือนนี้มันปัญหา ในที่ทำงานเรื่องความรับผิดชอบอ่ะมันของตัวท่านเนี่ยมันผ่านไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ท่านรับงานมาก็ดี ท่านทำงานเป็นเซลล์พนักงานขายหรือแม้กระทั่ง ผู้ประกอบการออฟฟิศหรือทำมาค้าขายกิจการส่วนตัวมันกิจกรรมจะไปได้เรื่อยๆเดือนนี้ผลประกอบการก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนะแอดมินบอกให้เลยและระมัดระวังเรื่องการมีปากมีเสียงเดือนนี้ให้ดีนะครับมีเรื่องการไม่เข้าใจกันอะไรนะครับแม้กระทั่ง เอ่อคนรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ก็เหมือนกันไพ่ถ้วยเนี่ยนะ มี อาจจะมีเรื่องการสื่อสารการพูดคุยกันแบบเออ เขาเรียกว่าพูดจาไม่เข้าหูกันน่ะแล้วก็มีปากมีเสียงระหองระแหงกันบ้างให้ระวังเดือนนี้นะเดือนสิงหาคมแอดมินก็พูดพูดพูดย้ำเตือนเยอะเหมือนกัน เรามาดูใบที่ห้ากันต่อเลยนะครับ ใบที่ห้าไพ่ที่ท่านได้ของชาวราศีพฤษภ King of Cup อ่าราชาถึงถ้วย ตัวคุณเนี่ยแอดมินบอกเลยนะชาวราศีพฤษภคุณก็ค่อนข้างที่เป็นคนที่โดยส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนเขาเรียกว่ามีเสน่ห์ด้านคำพูดคำเจรจาโฆษกโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือพูดง่ายๆว่าคุณเป็นคนปากหวานเหมือนกันนะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวเช่นว่ามีมีภรรยามีลูกหรือว่ามีสามีเนี่ยแอดมินจะพูดรวมๆเลยว่า ตัวคุณเนี่ยจะเป็นคนที่รักครอบครัวมาก มีความรับผิดชอบต่อครอบครัวดูแลลูกเต้าดูดูดูแลคนในครอบครัวดีดูแลลูกดีดูแลภรรยาดีดูแลสามีดีก็ได้ตรงเนี้ยนะ แต่อย่างหนึ่งว่าไพ่ตรงนี้ขึ้นมาตัวคุณอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายให้ได้ไพ่ใบนี้หนึ่งมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งว่าเขาเรียกว่าคุณจะไม่ค่อยอ่อนหวานนะครับจะไม่ค่อยมีความอ่อนหวานในตัวนะจะทำอะไรแบบตรงไปตรงมานะครับเป็นเหตุเป็นผล บางทีความหวานมันก็ อาจจะขาดหายไปกับชีวิตบ้างนะแต่ก็ไม่เป็นไรมันเป็นส่วนน้อยอ่ะแต่ปรับปรุงหน่อยก็ดีตรงเนี้ย แต่สำหรับแล้วคุณก็เรียกคุณก็เป็นสามีที่ดีคนนึงเป็นภรรยาที่ดีนะสามารถดูแลลูกดูแลภรรยาดูแลสามีดูแลลูกได้อันนี้แอดมินพูดได้รวมๆเลยนะทั้งสองเพศเอานะ ก็ผ่านนะครับไม่มีอะไรการงานของท่านก็ยังราบเรียบอยู่ในเดือนนี้นะหรือว่าถ้าบางท่านการงานมีปัญหาเดือนนี้แอดมินก็ขออภัยด้วยพอไพ่มันออกมาส่วนใหญ่แล้วว่าการงานมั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 นยังผ่านอยู่นะแอดมินก็จะพูดไปตามนั้นนะครับแต่ให้นั้นระวังเรื่อง การใช้จ่ายเงินนิดนึงนะปัญหาหนักๆในเรื่องการใช้จ่ายเงินแล้วก็การไปเซ็นกู้เซ็นค้ำประกันใครอย่าเด็ดขาดนะครับเดือนสิงหาคมสองห้าหกสี่ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีมาบ่นให้แอดมินฟังอีก <laughs> เรามาดูใบที่หกกันเลยใบที่หกต่อ ใบที่หกไพ่ห้าดาบเห็นไหม อ่า Five of Swords นะการทะเลาะเบาะแว้งการไม่ลงรอยพูดจาไม่เข้าหูแต่ทะเลาะวิวาทกันให้ระวังเดือนนี้นะครับสิงหาเตือนเลยนะเหมือนเดิม การทะเลาะเบาะแว้งมันถึงขั้นรุนแรงนะบาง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 คนนะครับของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ มีโอกาสถึงขั้นที่ว่าลงไม้ลงมือนะครับใช้ความรุนแรงต่อกันเป็นไปได้นะระมัดระวังเรื่องการขึ้นโรงขึ้นศาลมันไม่ถึงหรอกเรียกว่าขึ้นโรงพัก อาจจะมีเรื่องของการไปตกลงไปเคลียร์เรื่องโรงพักได้เรื่องการเซ็นเอกสารกู้หนี้ยืมสินนะครับการค้ำประกันอย่าเด็ดขาดเดือนนี้นะแอดมินเตือนเลยนะฟังให้ดีนะครับชาวราศีพฤษภเรื่องการค้ำประกันกู้หนี้อย่าเด็ดขาดอย่าไปกู้ให้ใครอย่าไปค้ำให้ใครนะไม่งั้นมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลและมีการทะเลาะเบาะแว้งได้และการเดินทางระมัดระวังไม่ว่าจะเป็น ทางรถก็ดีทางเรือก็ดีนะครับขับรถระวังเฉี่ยวชนเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งทะเลาะวิวาทกันได้เลือดตกยางออกเข้าโรงพยาบาลบาดเจ็บระมัดระวังนะเดือนสิงหาคมปีหกสี่นะแค่นี้แหละ พูดมากมันก็เหมือนพูดเหมือนเดิมแต่ว่า ก็ตามนั้นนะครับเรามาดูใบที่เจ็ดต่อไพ่ใบที่เจ็ดที่ได้คือ Eight of Pentacles อ่าไพ่หนึ่งเหรียญเงินนะเห็นไหมเออเริ่มเริ่มมีช่วงเออเริ่มมีลู่ทางแล้วนะ อ่าใบที่เจ็ดแอดมินกำหนดช่วงเวลานะครับอาจจะเป็นหลังช่วงวันที่ อ่ายี่สิบสิงหาไปนะตรงเนี้ยเรื่องการเงินของท่านเนี่ยอาจจะเริ่มพอเห็นลู่ทางบางอย่างนะ อาจจะเห็นอ่าหนึ่งช่องทางช่องทางหารายได้ขึ้นมาในเดือนสิงหาคมนี้นะครับของชาวราศีพฤษภจำไว้นะจดไว้ด้วยก็ได้ หลังวันที่ยี่สิบอ่าตัวของชาวราศีพฤษภจะเริ่มเห็นช่องทางทำมาหากินเพิ่มขึ้นนะ หรือช่องทางหารายได้เพิ่มขึ้นเข้ามากับตัวอาจจะเป็นเรื่องของ อ่าเป็นนายหน้านะครับหรือว่าทำงานพิเศษงานฟรีแลนซ์อะไรก็ต่างๆก็แล้วแต่จิปาถะเนี่ยมันจะมีเรื่องงานเข้ามามีคนมาเสนองานให้ท่าน ในเดือนในช่วงหลังที่ยี่สิบไปแล้วดูว่าจริงไหมนะเรื่องอาจจะให้ท่านไปทำนู่นทำนี่นะเป็นรายได้เสริมท่านไหวไหมอ่าอาจจะไป อ่าไปไปคุยเรื่องงานนี้ให้หน่อยหรือไปเจรจาเรื่องอสังหาริมทรัพย์มันได้มันมันได้ทุกงานนะครับหลังวันที่ยี่สิบชาวราศีพฤษภเนี่ย จะเริ่มมีรายได้เข้ามาอีกทางหนึ่งเริ่มมีเงินมากขึ้นอาจจะเริ่มพอมีเงินเก็บ เอ่อเริ่มเริ่มสบายขึ้นอ่ะเริ่มเห็นลู่ทางในการหาเงินในการเก็บเงินนะครับหลังวันที่ยี่สิบสิงหาไปนะ นั่นแหละดูดูไว้ เรามาดูใบที่แปดกันต่อเลย ใบที่แปด ไพ่ Two of Cup มาไพ่สองถ้วยก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับ ใครในหลายคู่นะที่แอดมินบอกว่าปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภที่ไม่ค่อยดีเนี่ย ในช่วงปลายปลายเดือนก็ดีเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่อง การปรับความเข้าใจกันของคนรักนะครับจากที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันเคยแยกกันอยู่หรือบางคู่ที่เคยเลิกลากันไปเนี่ยนะ อาจจะมีการกลับเข้ามาคุยมาคืนดีมาพูดจามาขอโทษกันขอโทษขอโพยขออภัยกันกลับมาคืนดีและ อ่าไพ่สองถ้วยนะครับอ่าคนโสดคนที่ยังไม่มีแฟนหรือคนที่ เคยเป็นโสดมาหลายปีอะไรก็แล้วแต่หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่หรือสาวน้อยสาวใหญ่ก็แล้วแต่เนี่ยในเดือนสิงหาคมนี้ นะครับมีโอกาสจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ นะ มีโอกาสจะได้พบเจอคนที่ถูกใจมีโอกาสได้พูดคุยได้พูดจาคนที่ถูกใจแล้วก็มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ไปถึงเป็นแฟนและเป็นคนรักในอนาคตได้นะครับนะแอดมินพูดไว้เลยนะเดือนสิงหาคมนี้สำหรับคนโสดแล้วกันนะคนไม่โสดก็นั่นแหละ <laughs> ดูแลครอบครัวต่อไปครับ ใบที่เก้ามา อ่าใบที่เก้ามันเกี่ยวกับความนึกคิดภายในใจไพ่ Seven of Pentacles ไพ่เจ็ดเหรียญนะ เจ็ดเหรียญ เขาเรียกว่าตอนนี้คุณกำลังคิดวิธีนะที่คุณเป็นห่วงมากสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณกังวลอยู่เรื่องการหาเงินการหารายได้ ทำยังไงว่าฉันจะหาเงินได้มากขึ้นในแต่ละเดือนเพื่อ อาจจะเป็นเรื่องการสร้างครอบครัวหลักๆก็เนี่ยจะเป็นเรื่องของการสร้างครอบครัวมากกว่าว่าเราจะควรจะมีเงินเท่าไหร่ดีจะหาเงินยังไง เราควรจะประหยัดเงินยังไงเซฟเงินยังไงเดี๋ยวเราพยายามเป็นการคิดวิเคราะห์วางแผนอยู่เดือนนี้นะครับคุณกังวลมากเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวการจะมีครอบครัวแล้วเราจะมีเงินไหมเราจะสามารถมีความมั่นคงในชีวิตได้ไหมเจ็ดเจ็ด ไพ่เจ็ดเหรียญบ่งบอกก็เลยว่าไพ่เจ็ดเหรียญนี่คือว่าอนาคตของคุณสามารถสร้างได้ครับอย่าไปกังวลมาก เอ่อทำปัจจุบันให้ให้ดีที่สุดพอนะไพ่เจ็ดเหรียญการเงินของคุณต่อไปมันจะดีมันจะเริ่มเป็นปึกแผ่นแต่ว่าไม่ใช่ปุ๊บปั๊บมันดีนะมันจะค่อยๆปรับเปลี่ยนค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปสู่ในแนวทางที่ดีขึ้นเจ็ดเหรียญนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินต่อไปมันจะมัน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 จะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีแต่ก็ ท่านต้องเป็นคนใจแข็งนะจะพยายาม อย่าให้หยิบให้ใครหยิบยืมมากถ้าเขายืมแล้วเขาคืนนี่ก็ว่าไปอย่างแต่ถ้ายืมแล้วไม่คืนเนี่ยปัญหามันก็ คาราคาซังหมักหมมอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวกันเป็นคดีความเป็นอะไรแล้วก็ระมัดระวังเรื่องการมีปากมีเสียงด้วยโอเค ต่อไปเรามาสรุปกันนะครับของเดือนนี้เลยนะไพ่ใบที่สิบของชาวราศีพฤษภ <coughs> นะครับ ใบสุดท้ายแล้วใบที่สิบ เฮ้ย เราจะได้ออกมาไพ่ใบดีหน่อยไพ่ Three of Swords นะระมัดระวังนะเรื่องความสัมพันธ์เหมือนกันสรุปนะครับก็ พยายามประคับประคองชีวิตไปให้รอดนะในในเดือนสิงหาคมนี้นะครับไพ่สามดาบเขาเรียกว่าความสัมพันธ์อะไรเนี่ย มัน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 ก็มีปัญหาอยู่มีการพูดจาไม่เข้าใจกันแต่ตอนนี้มันออกมาไพ่สองถ้วยเนี่ยทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเคลียร์ได้ แต่สรุปตอนนี้นะครับคุณต้องใจเย็นๆนะ อย่าวู่วามอย่าใจร้อนอย่ามีปากมีเสียงสามดาบตรงนี้มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของการ ชีวิตคู่พังทลายไม่ได้เกี่ยวอย่างเดียว มันจะเกี่ยวเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งคนรอบข้างการไม่เข้าใจการ ปัญหานู่นนี่นั่นหลายๆอย่างมันจะเข้ามาโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวนะครับเรื่องงานไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเดือนนี้แอดมินบอกแต่จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ระหว่างความรักคนรักนะ ตอนนี้ไพ่สองถ้วยมันขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างแอดมินสามารถบอกเลยว่ามันเคลียร์ได้นะมันสามารถกลับไปดีได้เหมือนเดิมนะแต่อยู่ที่ตัวคุณเอง คุณต้องเป็นคนที่ใจเย็นมีสติสัมปชัญญะนะครับใช้เหตุใช้ผลอย่าใช้อารมณ์และทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแก้ไขไปได้ระมัดระวังเรื่องของการขับรถขับลาด้วยนะแล้วก็กินอาหารพยายามกินให้ตรงเวลาดูแลตัวเองให้ดีระวังจะล้มหนอนมอนเสื่อมไม่สบายได้นะครับโรคโรคภัยไข้เจ็บแอดมินก็บอกไม่ได้ว่า หลักๆโรคอะไรก็หลายโรคอ่ะอย่างแอดมินเคยได้ไพ่ใบนี้ก็เป็นกรดไหลย้อนขึ้นมาแต่ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วนะ ระมัดระวังดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านไปได้นะ เพราะว่าแอดมินก็ดูไพ่มาแล้วเนี่ยก็โอเคเดือนนี้ก็หลักๆจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวมากกว่าโอเคนะครับ ยังไงแอดมินก็ ขอ <coughs> จบคำทำนาย ไพ่ยิปซีนะครับ ของชาวราศีพฤษภประจำเดือนสิงหาคมปีสองห้าหกสี่วันอาทิตย์นี้นะครับแอดมินก็ขออวยพรให้นะก็ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลนะครับสมบูรณ์พูนผลนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งการงานการเงินและความรักนะครับของชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมดังปรารถนาทุกๆประการนะครับและพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ สวัสดีครับ